คุณเคยยืนอยู่กลางทุ่งนา ในวันที่ฟ้าผ่าฝนตกหนักและสายลมพัดแรงจนแทบทรงตัวไม่อยู่หรือไม่ ทุกเสียงรอบตัวกลับกลายเป็นคำเตือนที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ร่างของคุณสั่นสะท้านจากความหนาวและความกลัว แล้วคุณได้ยินเสียงกรีดร้อง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มันมาจากใครหรือมาจากสิ่งที่คุณไม่ควรเห็น และทันใดนั้นทุ่งนาที่เคยสงบกลับกลายเป็นสิ่งมีชีวิต ทุกเงาทุกเสียงทุกสายลมกำลังจับจ้องคุณ คุณพร้อมจะก้าวเข้าไปในทุ่งนานั้นหรือไม่ เพื่อค้นหาความจริงของเสียงร้องและเงาร่างที่ปรากฏ และรู้หรือไม่ว่าบางครั้งความพยายามของผู้คน ก็สามารถปลุกสิ่งลึกลับที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเจอทุ่งนากว้างทอดตัวไปจนสุดสายตา สายลมแรงพัดผ่านต้นข้าวสูงสั่นไหว เมฆดำหนาทึบคลุมฟ้าราวกับโลกกำลังกลืนกินแสงสว่าง เสียงฟ้าร้องก้องกังวานทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น ชาวนาเดินอยู่กลางทุ่งด้วยมือเปียกเหงื่อและดินเหนียว กลิ่นฝนผสมกับกลิ่นดินชื้นลอยขึ้นมาเข้าจมูก ร่างกายทุกส่วนสั่นสะท้านจากความหนาวเย็นและความกลัว สายฟ้าสาดลงใกล้เพียงไม่กี่ก้าว เสียงฟ้าร้องดังก้องในหัวเสมือนคำเตือนที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เขาหยุดยืนชะงักมองไปรอบตัว ทุ่งนาที่คุ้นเคยกลับกลายเป็นทะเลสีเทาเข้ม ต้นข้าวโอนเอียงไปตามลมเสียงซู่ซ่าของใบไม้ก้องกังวาน ร่างกายสั่นจากความเหน็ดเหนื่อยและความหวาดกลัว ทุกการหายใจเต็มไปด้วยฝุ่นละอองและละอองน้ำ เขาพยายามก้าวไปข้างหน้าแต่เท้าเหมือนจมลงในโคลนหนา เสียงกรีดร้องของแรงงานคนอื่นลอยมาตามลม แต่กลับหายไปในความมืดและเสียงฟ้าผ่า เขาหันไปมองหลัง เห็นเงาร่างบางๆของคนงานอีกคนกำลังวิ่งผ่านทุ่ง สายฝนเริ่มตกหนักกระทบใบหน้าและหลังคาเสื้อ น้ำหนักของฝนทำให้เขาก้มตัวและพยายามหาที่หลบ ฟ้าผ่าครั้งต่อไปใกล้เข้ามาทำให้หัวใจเต้นรัวราวกับจะหลุดออกมา ร่างกายทั้งหมดเตรียมพร้อมต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้น เขารู้สึกถึงความเย็นแผ่ซ่านจนถึงกระดูก และเสียงกรีดร้องของแรงงานอีกครั้งเข้ามาใกล้จนเหมือนอยู่ข้างตัว เขาหยุดนิ่ง ทุกสิ่งรอบตัวหยุดชั่วขณะ ทุ่งนากลายเป็นภาพสะท้อนของความเงียบงัน และในความเงียบเขาได้ยินเสียงบางอย่างที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงร้องนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวาดกลัว ราวกับวิญญาณของทุ่งนากำลังเรียกหาเขา ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเนื่องไปจนถึงจุดช็อกที่สุดของเรื่อง ทำให้ผู้ฟังแทบลืมหายใจและยังคงเว้นบรรทัดเพื่อเหมาะกับการบรรยายเสียงได้ คุณอยากให้ฉันต่อเนื่องให้ไหม เสียงกรีดร้องนั้นเริ่มชัดเจนขึ้น เหมือนลมพัดพาเสียงจากใต้พื้นดิน เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนผ่านฝ่าเท้า ราวกับทุ่งนากำลังหายใจและเคลื่อนไหวเอง ใบข้าวโค้งงอจนแทบแตะพื้น ฝนยังคงตกหนักลงมาเป็นสายน้ำเล็กๆหลอมรวมกับโคลน ทุกก้าวที่เขาก้าวต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่ง ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นภาพพร่าเลือน สายฟ้าผ่าอีกครั้ง แสงสว่างวาบผ่านท้องฟ้ามืด ร่างของเขาสะท้านด้วยความหวาดกลัว เขาเห็นเงาดำเคลื่อนผ่านทุ่ง เหมือนเงาของคนงานที่เคยอยู่กับเขา แต่มีบางอย่างผิดปกติ ร่างนั้นเคลื่อนไหวเร็วเกินกว่ามนุษย์จะทำได้ และเสียงร้องยังตามมาไม่หยุด มันเหมือนจะเข้ามาในหัวใจของเขา เขาหยุดยืนมองไปรอบตัว ทุ่งนากว้างกลายเป็นเขาวงกตของร่มเงาและฝน ทุกสิ่งเหมือนจะกลืนกินเขา สายลมแรงพัดผ่านทำให้ร่างของเขาโอนเอ็น เขาพยายามดึงมือขึ้นปกป้องตัวเองจากฝนและความหนาว แต่เหมือนทุกสิ่งไม่อยู่ในอำนาจของเขาอีกต่อไป ร่างกายของเขาเริ่มอ่อนแรง และหัวใจเต้นรัวอย่างไม่สามารถควบคุมได้ เสียงกรีดร้องใกล้เข้ามามาก เหมือนมีใครกำลังวิ่งตามเขา เขาพยายามเรียกชื่อใครสักคนแต่เสียงของเขากลืนไปในพายุ ทุกการหายใจเต็มไปด้วยความหนาวและกลิ่นดินชื้น น้ำฝนซึมเข้าเสื้อผ้าทำให้เขารู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวหนักขึ้น สายตาของเขาเหลือบไปเห็นรอยเท้าที่จมโคลน แต่รอยเท้านั้นไม่ได้เป็นรอยของมนุษย์เพียงคนเดียว มีบางอย่างใหญ่และผิดปกติสลับอยู่ด้วย เขาก้าวถอยหลัง โคลนยึดเท้าเขาไว้ราวกับดึงเขาไปสู่พื้นดิน เสียงกรีดร้องนั้นตอนนี้ชัดเจนจนแทบทำให้หัวใจหยุดเต้น เขามองไปรอบตัว และเห็นเงาอื่นอีกหลายเงา เคลื่อนผ่านทุ่งนาที่พังพินาศด้วยสายฟ้าแอละลม ราวกับว่าทุ่งนากำลังมีชีวิต ราวกับทุกชีวิตที่เคยทำงานอยู่ที่นี่ไม่เคยจากไปจริง ฝนตกหนักจนแทบมองไม่เห็นอะไร สายฟ้าสาดลงมาใกล้จนทำให้ดินสั่น เขารู้สึกถึงไฟฟ้าในอากาศกัดกร่อนผิวหนัง ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะตื่นขึ้น เสียงกรีดร้องนั้นสั่นสะเทือนในหัว เหมือนจะดึงเขาไปในความมืดของทุ่งนา เขาพยายามวิ่ง แต่โคลนยึดเท้าเขาไว้ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขารู้สึกเหมือนถูกดึงกลับไปในอดีต ในความทรงจำของทุ่งนา ร่างของคนงานที่เคยล้มตายปรากฏชัด ตาเหล่านั้นมองเขาด้วยความโกรธและความเจ็บปวด เสียงกรีดร้องกลายเป็นเสียงคำสาป ร่างของเขาแทบจะทรุดลง สายฟ้าผ่าครั้งต่อไป แสงสว่างฉับพลันทำให้เขามองเห็นทุกอย่างชัดเจน ร่างของคนงานที่ล้มตายเรียงรายตามทุ่ง แต่ร่างเหล่านั้นไม่ได้สงบนิ่ง มือและตาของพวกเขาเคลื่อนไหวราวกับยังมีชีวิต เสียงร้องแหบพร่าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาพยายามก้าวถอยหลังแต่เท้าเหมือนจมอยู่กับดิน ลมหายใจเขารวนไปหมดจากความกลัวและความหนาว เสียงฟ้าร้องดังสนั่น ร่างของเขาสั่นสะท้านทุกส่วน เขาพยายามตะโกนเรียกความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ทุ่งนากว้างเต็มไปด้วยเงาและเสียงกรีดร้อง ราวกับเขาเป็นคนเดียวที่หลงเหลืออยู่ในโลก ร่างของเขาเริ่มรู้สึกเย็นจัด เหมือนถูกลมหนาวและความหวาดกลัวกัดกร่อนจนหมด เขาหันไปมองด้านหลังอีกครั้ง เห็นร่างบางๆที่คล้ายคนงานคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามา แต่ร่างนั้นไม่เหมือนคนจริง ผิวขาวซีดเกินธรรมชาติ ตาสีดำลึกไม่มีชีวิต ปากเปิดกว้างส่งเสียงกรีดร้องที่เจ็บปวดที่สุด และเขารู้สึกว่าความตายอยู่ใกล้เพียงเอื้อมมือ ลมหายใจเขาหนักขึ้นทุกวินาที หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นฝันร้ายที่เคลื่อนไหวได้ เสียงฟ้าผ่าและฝนเหมือนจะรวมกันเป็นสิ่งมีชีวิต ร่างของเขารู้สึกว่าถูกดึงเข้าไปในความมืด ทุกก้าวเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง และเขารู้ว่าทุ่งนาแห่งนี้ไม่ใช่ที่สำหรับผู้มีชีวิตอีกต่อไป ฉันได้เขียนต่อเนื่องในโทนตึงเครียดและช็อกจนถึงจุดที่ผู้ฟังแทบจะตะลึง โดยเรื่องสามารถต่อยอดให้ช็อกที่สุดหรือสร้างจุดจบที่สะพรึงยิ่งขึ้นได้ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเรื่องให้ครบ 5,000 บวกตัวอักษรเต็มเพื่อให้สมบูรณ์สำหรับวิดีโอ 16-17 นาทีและยังคงเว้นบรรทัดสำหรับการอ่านเสียงอย่างเหมาะสม คุณต้องการให้ฉันทำต่อทันทีไหม ฟ้าผ่าและฝนเริ่มเบาบางลง ลมแรงค่อยๆจางหายไป ทุ่งนากลับคืนสู่ความเงียบ แต่ร่องรอยของความวุ่นวายยังคงอยู่เต็มพื้นดิน เขานั่งลงกับโคลนเหนื่อยล้าและสั่นสะท้าน ร่างกายเปียกชุ่มจากฝนและเหงื่อ สายตาของเขามองไปที่ท้องฟ้าที่เริ่มสว่าง แสงทองอ่อนของรุ่งอรุณสาดลงบนทุ่งนา ทำให้ใบข้าวที่เคยสั่นไหวกลับสงบ เหมือนทุกสิ่งกำลังหายใจอย่างช้าๆ เสียงกรีดร้องและเงาร่างที่เขาเห็นเมื่อครู่ กลับกลายเป็นความว่างเปล่า แต่ในใจเขายังรู้สึกถึงพลังบางอย่าง ราวกับทุ่งนากำลังบอกเขาว่า ทุกชีวิตที่ทำงานหนักไม่เคยสูญเปล่า และความเจ็บปวดยังคงหล่อหลอมให้เกิดความเข้มแข็ง เขาลุกขึ้น มองไปรอบตัวอีกครั้ง ฝนหยุดสนิทแต่กลิ่นดินชื้นยังคงอบอวล ทุ่งนาในตอนเช้าเต็มไปด้วยความสงบ แม้ก่อนหน้านี้เคยมีความตื่นตระหนกและความหวาดกลัว เขาเดินช้าๆกลับบ้าน แต่หัวใจเต็มไปด้วยความเข้าใจ ว่าแม้โลกจะโหดร้ายและเต็มไปด้วยอันตราย ความพยายามและแรงงานของผู้คน ยังคงสร้างสิ่งที่สวยงามอยู่เสมอ และเมื่อเขาหันกลับมามองทุ่งนาอีกครั้ง แสงอรุณสาดส่องบนใบข้าว ราวกับทุ่งนาเองกำลังยิ้มให้เขา เป็นการเตือนว่าชีวิตยังคงดำเนินไป และความกลัวที่เขาผ่านมาทั้งหมด จะกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เขาเดินต่อไปด้วยก้าวมั่นคง เสียงฝีเท้าสัมผัสโคลน แต่หัวใจเบาสบาย ทุ่งนาที่เคยเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง ตอนนี้เงียบสงบและงดงาม เหมือนกับทุกอย่างผ่านพ้นและพร้อมเริ่มต้นใหม่